เราพามาดูเนื้อที่ 32 ไร่ตำบลไพรนกยูง อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทนะคะ ส่วนหนึ่งทำนาเกษตรกรทำนา ส่วนหนึ่งทำแปลงมันนะคะ ตอนนี้ทิพย์ยืนอยู่หน้าแปลงนะคะ เป็นถนน ลูกรังแดงนะคะ ลงจากถนน ทางหลวงชนบทลงมาโดยประมาณ 500 เมตรนะคะ เป็นโฉนดคุดแดงค่ะ 32 ไร่เศษนะคะ ขายยกแปลง เหมาขายในราคา2.5 ล้านค่ะ ลูกค้าท่านใดต้องการสนใจติดต่อ ซื้อเก็บไว้เก็งกำไรนะคะ อยู่ในเขตตำบลไพนกยูง อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทนะคะ ติดต่อ 0925816638 นะคะ ทิปนะคะ หน้ากว้างโดยประมาณอยู่ที่ประมาณ 200 เมตรนะคะ และลึกลงไปตามที่เห็นนะคะทำมันส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งทำแปลงนานะคะ ด้านหลังเป็นคลองชลประทานนะคะ สามารถเก็บกักน้ำได้เจาะบาดาลได้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อ 0925816638 ทิปนะคะ สามารถแอดไลน์ถามรายละเอียดได้เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ อยู่ในเขตตำบลไพรนกยูงอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทค่ะ 32 ไร่เศษเหมาขายยกแปลงในราคา 2,500,000 บาทนะคะ ถูกสุดๆนะคะ ค่ะท่านใดสนใจติดต่อได้นะคะ 0925816638 ทิปนะคะ สวัสดีค่ะ